เราก็พร้อมแล้วมาส่งกล่องมาเลยดีกว่าค่ะ
นี่อันนี้คือกล่อง
ไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว
แคนครับมองกล่อง
ครับพี่ มองกล่องครับ
มองกล่องนะมองกล่อง
เดี๋ยวก่อนไอ้คน
ค่ะ
พี่คือผมอ่ะคือผม
ที่พูดเนี่ยมองอะไร
กูมองกล่อง
มามองกล่องคือผมมองกล่องแต่แรกแล้ว
ผมก็มองผมมองโฟมข้างในอยู่นี่มองโฟม
อ๋อ
ไม่ต้องแล้วมาเดี๋ยวพี่ถือเอง
แต่
เฮ้ยอย่างนั้นผมว่า
โอ้ยท้าทายจัง
อย่าจับดีกว่าแล้ว
คนละ5 ใบส่งมา
คนละ5 ใบ
น้องก่อนเลยพี่ให้เปิด
ครับ
แก
โดนกดดันบอกจับให้ได้อะไรพี่
เดี๋ยว จับอะไรอยู่
จั
อย่าทักสิน้องกำลังล้วงเลย
บกระดาษครับพี่
อย่าดูดิหลับตา5 ใบ
โดนกดดัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวนี้แสงมันโหดว่ะ
ใช่ แสงมันน่าจะทำให้ฝ้าขึ้นนิดนึง
เขาดูเป็นคนหยิบจับอะไรนุ่มนวลดีนะ
ครับ
ค่อยๆ
เอางี้ดีกว่างั้นดิวแสดงวิธีการหยิบจับอะไรที่แบบโหดร้ายมากเลย ไปลองดู
ไม่ต้องโหดร้ายหรอก
ไม่ผมทำไม่ได้ถ้าโหดได้ต้องพี่
วันนี้ก็เป็นผู้ชายคูล
ดูจากสีเสื้อสีเสื้อ
นาย
วันนี้เป็นผู้ชายคูล
เราดำเนินงานของ
ไปจับเถอะ
ผมหลบให้
หนึ่งใบ
โอ้โห
นี่ไงเป็นคนคูล
เป็นคน
เพื่อไม่ให้เป็นการ
เขาเรียกว่าขุดคูคลอง
พี่ว่าบางครั้งประโยคมันก็ดูเก่ามากอ่ะ
ใช่
พี่อายุ
แค่ทำไม กี่ใบแล้วเนี่ย
ครับ
ทำไมลวงนานขนาดนี้เนี่ย
เอาเพื่อจะได้แบบว่าเป็นการยุติธรรมไง
อ๋อ
ดูเขาอยากจะเข้าไปนานแล้วเนี่ย
นี่ถ้าเขา
เข้าอะไร
เขาคงอยู่
เข้าไป
เข้าไปไหน
ไปล้วง
เดี๋ยวถือให้
ฉลาด
เฮ้ย ประโยคแบบนี้พี่คิดนะเว้ย นะกี่ใบละ
ทำไมกระดาษมันดูแข็งกว่าคราวที่แล้ว
เอามันดูแตกต่างไงจับง่ายเลย
เขาต้องลงทุนกันบ้างพี่
นานๆที
อย่าพูดอย่างนี้อายอ่ะจริง พี่อายจริง
สังเกตจากป้ายการที่เล่นเกมนะครับ10 ปีเปลี่ยนทีหนึ่งเพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้ว
รู้แล้วทำไมแข็งกระดาษลูกถ่ายไง
อย่าไปพูดถึงนะ
คือเขาปริ้นภาพพลาดแล้วเขาก็เลยเอามา
ไม่พลาด อ่ะครบแล้ว
เอามา
ประกาศก่อน
เอาแข่งก่อนเลยดีกว่า
อ่าฮะ
หมายเลข1ครับคุณสุมนทาเตี้ยเยฮะ
อ่ะดีสิ
ไม่อยากอ่านซ้ำอ่ะ
อะไรนะ
คุณสุมนเตี้ยเย
เตี้ยเยอ๋อ
อาจจะเป็น เป็นภาษาที่น่ารัก
น่ารักอ่ะ มีไหมฮะคุณ
ไม่อยู่แล้วครับ
อยู่ไหมครับ
มาช่วย
ใครได้ยิน ชื่อตัวเองแล้วนะครับ
อันนั้นไง คุณสุมนทาเตี้ยเยอวาว
อ่านไม่ได้อ่านต่อยนะ
ได้
ครับผม
เว้นที่
ณัฐพรสุรศักดิ์เสนีค่ะ อยู่ไหม
อันนี้ไปข้างหลังเลยป่ะครับไปข้างหลังเลยป่ะครับข้างหลังเลยข้างหลังเลย
อ่านรายงานตัวเลยค่ะ รายงานตัวเลยค่ะส่งไปเมื่อกี้อยู่ไหนคะ
ข้างหลังเลย
ไปเมื่อกี้ไหนฮะอันนี้เหรอ ไม่อ่านเอาอ่านสิสลับกันกันสลับกัน
คุณอมรโสภิตทัพเป็นไทยครับเอ้
ค่ะ ส่งมา
ย
โอ้ยดีใจ
ใบแรกใบแรกใบแรก
โอ้โห
ดีใจเหมือนถูกหวยเลยเนาะ นี่ใครเนี่ยใครเนี่ยคนนี้พี่มาอ๋อพี่นะอ๋อได้
นึกว่าได้เอง
โอ้ยโถ
เอา
ต่อไปครับต่อไปนะครับคุณมนทรัตน์บ้านดิว
คุณมนทรัตน์
นามสกุลบ้านดิว
คุณมนทรัตน์ เป็นนามสกุลที่มีสิริมงคลมากจริง
นั่นไงมาเลย
คุณนัทนิชาชื่นมะนาบ้านรุดค่ะอยู่ไหนคะ
ใครอะ นามสกุลบ้านรุดเหรอ
มาเลยค่ะ
นี่
ไม่ธรรมดา
นามสกุลบ้านรุด
ครบนะ
นามสกุลเขาแปลกๆนะช่วงนี้
ก็เป็นนามสกุลบ้านรุดแปลกทันทีเลย
ได้
แต่บ้านดิวมีสิริมงคลนะเมื่อกี้
บ้านลิง
ดิว
บ้านลิงของบ้านลิง
ดิว
นะ
เป็นนามสกุลที่น่ารักมาก
น่ารักสุดละ
คืออยู่ในช่วงโปรโมทเขาเรียกว่าโปรโมชั่น
อ่าฮะ
ปีแรกในการตามเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบสดใสตลอดเวลา
เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม
อะไรอะไรก็สนุก
เออฮะ
ผ่านไปอีกเริ่มผ่านไปปีหนึ่งก็จะ
ต้องขอบอกก่อนนะคะว่า
แก่
จะคอยดูนะจ๊ะ
หลายคนเขาส่งหลายใบถ้าอ่านชื่อซ้ำเราก็จะข้ามเลย
ใช่
อ๋อนี่อ่านได้ยังอ่าน
ได้ครับ ต่อไป
ช่วยกัน
เหมือนพี่คนนี้จะมาแล้วนะ ได้แล้วนะ
ใช่ไหม
ลองประกาศ
พี่อารีรัตน์เนี่ย
เราจำชื่อด้านหลังได้อ่ะให้เราจำนามสกุลเขาได้
ได้ไปรอบ ได้ยังพี่ยังไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เหรอครับ
มาเดี๋ยวพี่ช่วย
พี่อารีรัตน์อ่ะ
พลตรี
ใช่อ๋อพี่รัตน์ไปมัน ได้
สำรองจากตัวจริง
ยังไม่ได้สำรองนี่วันนี้คุณเป็นตัวจริงแล้วครับ
อ๋อยังไม่ได้
นี่จะเป็นตัวจริง
อ๋อ
มาช่วยกัน
ใครที่ได้ไปแล้วส่งมาอีกทำไมครับ อ๋อนี่คือสำรองใช่ไหมฮะอ๋อสำรอง
ต่อไปนะครับผมคุณสุนีอัศวกิติพรครับ
ใครอ่ะ
บ้านรุดครับอ๋อนั่นไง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 เชิญเลยนะคร
อยู่ได้ยังครับอยู่อยู่
คนไหนเรียกชื่อแล้วรายงานตัวที่ด้านหลังบูธดาวนี่อินโนเซนต์นะคะ
ับ ครับผมต่อไปคุณเพ็ญสุภารื่นภาคบุตรครับ
ครับ ใช่ป่ะน่ะ
ใช่ใช่ชื่นรื่นรื่นชื่น
เออ
รื่นรื่นภาคบุตร
คุณตุลยาอารยาพิสุทธิ์กูลค่ะ
ครับต่อไปนะครับผมคุณอรุณีมลิสุวรรณครับ
ได้ไปละ ครบไหมอ่ะ
ครบแล้วครบแล้วคุณอรุณีมลิสุวรรณ
ได้
รบกวนลุกมารายงานตัวก่อนนะคะจะได้รู้ว่ามาอยู่ครบนะจะได้จับเพิ่มหรือเปล่านะคะ
ครับ อ่าฮะเอามาของเราบ้างดีกว่า
จ้ะ
ครับคุณอภิญญาบุญอุดมเสถียร
แสบตาจริงๆอ่ะยายข้ามเหมือนกันนะไม่ไหวแล้ว
นั่นแหละ ใช่ <laughs> แล้วทำไมทุกคนต้องมาเอียงอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
แสงมันแรง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แสงไฟเนี่ยเหมาะกับเรา เราขอยืนกล้าท้าแสงไฟอยู่ตรงนี้
ผ่องมาก
ทาครีมแข็งแรงมากอะ
เราทำได้อย่างหนึ่งคือเราเบาแสงลงดีนะ
ทาครีมกันแดดมาหรือเปล่านะ
โอ้ย แคนตาพี่จะบอดเหรอ
ปกติก็ไม่เคยรู้สึกตัวยืนตรงกลางไง
ต่อ นางสาวออนพิมลปานสุรการ บ้านดิว
อันนี้สำรองแล้ว
อันนั้นว้า
อันนี้สำรองนี่สำรองนี่สำรอง
เหรอ เอาทำไมผมจับเขาเป็นสำรองล่ะ
มีลูกป่ะจ๊ะ
ก็ไม่รู้
มีลูกป่ะจ๊ะ
ช่วง10หรอ15 หรอ
อ๋อเอาแม่ไป
อ๋อนี่ไง
โอเค
ไปยุ่งอะไรกับเขาแล้ว
ก็คนละ5 ไงคนละ5นี่สำรองไงสำรอง
พี่เบบี
Baby
Baby baby
เอาเบบี้เหรอ
อ่า
yeah baby
นัน
นันนภัส
นภัส
รื่นหนวด
ฮะ
อะไร
อะไรนะ
อะไรหนวดนะพี่
มันหนวดยังไงวะ
ลื่นนวด
ไหนไหน
รื่น
ลื่นพวด
ดูสิ
ขอโทษนะผมขอโทษนะลื่น
นามสกุลเขาประหลาดไปปะ
เออว่ะ
อ่านซะประหลาดเลย
อ่ะ
ใช่ไหม
อ่ะให้คนสูงอายุก็ช่วยกันดู
ลื่นอะไรนะ รื่นรถ ลื่นพดลื่นพรถ
อ๋อ
รื่นพรถ
โอเค
คนต่อไป
เบอร์โทรลงท้าย36อ่ะ
คนต่อไปครับ
รายงานตัวรายงานตัว
คุณ อยู่ไหมยังไม่ได้พูดเลยนะครับคุณพรนิสายงสวัย
อ๋อ
คุณพรนิสายงสวัย
บ้านดิว
เราสามารถเบาแสงลงสักนิดได้ไหมคะ
ถามใครครับ
ทำลอยๆหล่อมากจริงกลับมายืนที่เดิมได้
โอ้ย แคนโดนไม่กี่วินาทีเกรียมขนาดนี้เลยเห
มันไม่ balance ไง
โอ้
รอ
ย
รักน้องอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
รักน้องมากอ่ะประโยคนี้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อัเล่นล้อเล่นล้อ
ผมว่า น บดู
รักน้อง
เล่น
ผมว่ายืนอยู่นิ่งๆนะเนี่ย
นับดูว่ากี่เท้า
ดิวเอาง่าย
เดี๋ยวเรามีบริการนวดฝ่าเท้าด้วยหน้าผม
เดี๋
ๆดิว
นะ
ยว
ดูง่ายๆป้ายหลังใหญ่มาก
ยังเหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึง
อะไรหนึ่งคนนะคะสำรองนะ
คนสุดท้ายครับณประภา
หน้าประสิทธิ์
สนสกุล
ฮะ
อ่ะ
อีกทีสิ
สนสกุลใช่ไหมณ
หน้าประภา หน้าประภาสดสกุลนั่นเขายกมือเขายกมือแล้ว
ประภาสนสกุล มือ
อ๋อโอเคค่ะยินดีด้วยนะคะ
ครับผม
มา
บ้านดิว
ครับผม
บ้านดิวบ้านดิ
พี่
DPD คืออะไร
ว
หนูนาพี่หนูนา DPD DPD ไม่ย่อมาจากดงผู้ดิว
อ่ะ DPD คือ อ๋อ
จริงปะเนี่ย
ใช่
มั่ว
ใช่
จริง
เอาก็จริง
จริงจริง
โกหกทำไมล่ะหน้าพี่เหมือนคนโกหกมากเลยเหรอ
จริงเหรอ จริง
ฮะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอาน่ะช่วงนี้หลังจากเราจับรางวัลไปแล้วก็ได้เป็นตัวจริง10ครอบครัวนะคะเราจะบอกอีก5ครอบครัวต้องขอแสดงความเสียใจกับหลายๆบ้านที่อาจจะพลาดช่วงนี้ไป
ครับ
นะคะไม่เป็นไร เดี๋ยวไปลุ้นในบ้านอื่นก็ตลาดสิทธิ์กัน
ไม่ก็คือถ้าใครที่พลาดไปในวันนี้
ไม่นะ
ค่ะ
ก็รอลุ้นวันพ่อต่อแล้วกัน
ก็ยังมีอีกหลากหลายงานเลยทีเดียว
พี่ครับ
ครับ
คำว่าพ่อขอเบาเสียงลงนิดนึง
เบา dynamic อะ dynamic ลง
เบา dynamic
เอาใหม่
เอามา
เอาใหม่เอาใหม่5 4 3 2 1
ก็ ใครที่พลาดนะครับก็รอวันพ่อแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเค
สวยงามดูเล่นหู
ฟังดูสวยงาม
ดูสวยดูสวย
มากสวยงามพี่ดู
กำลังจะเติมงอ
มาก
สวยงาม
งูเข้าไปด้วยแล้วเสียดาย
อ๋อ
โอ้ย
ปล่อยข้ามไปดีกว่าจุดนี้นะคะ
ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วอ่ะเข่าสุดเลย
คือคราวที่เราไม่ได้พูดไง
เสียวว่าจริงๆอ๋อ
เก็บกด
ไม่ไหว